อร่อยไหมน้องลูกเจ
เออเออเล่าอะไร
เอาท่าใน TikTok เลยเหรอ
แฟนคลับหนูเขาเป็นมิสไทยแลนด์เวิลด์ บอกว่าน้องเฟิร์นเขาบอกว่าพี่ลำไยน่ารักมากเป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับ
ให้หนูบอกว่าอะไรดี
ขอบคุณค่ะ
น่ารัก เอาว่าเขาฝากมาบอกว่าพี่ไทยสวยมากชอบมากปลื้ม พี่น้องเฟิร์น หนึ่งสองสาม
พี่เฟิร์นสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสหนูไปให้กำลังใจนะไปตามเชียร์นะคะ
ครับ ขอบคุณค่ะ นั่งก่อนพี่เมียอีกสักพักแหละ
กินเค้กครับผม อร่อยไหม
แต่กล้องสวยมากเมื่อกี้ที่ถ่าย
บ้านของเราใหญ่ไม่โต มันก็เรา
สปส
ว่าไงจ๊ะ
เอารอของเขาว่าจะเกล จะเกลเรามา
ไม่เราต้องเก็บก่อน
ทำมันนี้ให้
ไหน
ส่งมา
เราจะมากินเค้กของเรา
อร่อยไหมคุณพีพี
อุ้ยอิ่มเราก็เป็นทั่วเลย
กินไหม แต่มันแต่มันแต่มันสภาพไม่ไม่
กินกินเก่งเว้ยขนมหวานอ่ะ
มันมันแก้เผ็ดพี่
มันอารมณ์ดีเนาะ มันเป็นคนอารมณ์ดีอ่ะ
เคยโกรธใครปะ
มันไม่เครียดอะเนาะ
พี่เคยโกรธใครปะเออเวลา
มันไม่เครียดเนาะ
เจพี่เป็น
ไม่เห็นอยู่บนเวทีหรอบนเวทีมันก็อันนั้นอยู่นะ
ตอนไหน
เอ้าตอนที่
โกรธใครอ่ะ
ออกเลยออกนิดนึงเนี่ยแบบ
โกรธตอนไหนตอนกระปามะม่วงเหรอ มันโกรธแล้วเหรอ
โกรธ
เออแต่มันชี้ไม่แต่ไอ้มันชี้ไว้มาก อ๋อนี่โกรธแล้ว
ไม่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 เออมันนิดนึงนิดนึงมันหลุดหลุดหลุด
ที่ที่ถามนี่ว่า
อะไรที่พี่เดินออกไปอย่างเงี้ย
พี่เคย
กูกูก็เรียกว่าโกรธปะวะ
เป็นคนหน้าเดียวเจ
กินกินเค้กกันครับ
เจอยากเห็นพี่ยิ้มไหมล่ะ มันมี
ทุกอย่างค่ะ
ยิ้มได้
เอฟตีเอฟตีพี่นาครับ
no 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 กินทุกอย่างจ้า
พี่นาเอ้ยพี่ไรหรอ
กิน กินแม้กระทั่งอะไรนะขนมมะพร้าวไม่ชิมด้วยมันบูดมันบูดอ่ะ
พูดอะไรกัน
ยังไม่ถ่ายไม่บอกว่าไหลอยู่
ไม่มึงมึงไหล
สองไหล
ทำไมอ่ะ
มีพิรุธเลยเนี่ยเขารู้เลยเนี่ย
มาครับมายืนท่าพี่นาครับ
เลียนแบบฉันนะเนี่ย
ต้องมีแว่น
เลียนแบบฉันนะเนี่ย
ไปบางอยากไปกินนะ
ไหนยังไม่เห็นเขาเขาไม่เห็นเขาพูดอะไรเลยเขาเข้าใจส่ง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 
ปัก ปักปักปัก
ไปไหนเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวพี่ขอเข้าห้องน้ำก่อนมีคนเข้า
ปล่อยเลยมือจ้า
นั่งก่อน
ทรงนี้ไปเลยไหมเนี่ย
ทรงนี้เลยว่ะสัน
ทรงนี้เลยเหรอ
กูไปอ้วกมาหรือเปล่า
ขอแก่ผมหน่อยลูก
ใครจะแกล้งฟ้องอีก
พี่เบนนั่นแหละค่ะ พี่เบนเนี่ยขังอยู่ในห้องน้ำไม่ให้หนูออก ซ้ายหรือขวา
สวัสดีครับ
มาเดี๋ยวขึ้นตรงก่อน
หนูส่งให้
ทำไมไม่ทำสลับฟันปลา มีไม่ทำเรายืนจาน
เดี๋ยวจะมีคนเต้นผิด
สวัสดีครับ
ไม่แล้วฉันไม่รู้มันต้องยำด้วยอ่ะ
อร่อยอร่อย
โอ้ยกูก็เลยเด็กแก่กูมาเศร้าปีที่มึงทำมาตัด พี่แม่เขาจะบอกเรานี่
ไม่รู้ตามฟิวเอามือลงไหมหรือว่ารอบ
ตัดผมสั้นดีปะ
หรือว่ามือลงเลย
มือลงไหมมือลงไหม
โอเค
วันนี้ไม่เท่าไหร่ของ เก้าหรือสิบ
สวัสดีสวัสดีครับ
เก้าวันนี้เก้า
แล้วผมทำในตอนนั้นเนี่ยทำงาน อ้าว สึกแล้วบอก
ได้อยู่ปะ
เดี๋ยวสักครู่ทำผมมาใหม่ครับช่วยพี่เบนกัน แล้วเขาถ่ายรายการครับ